ยังมีหรือเปล่า ว้าว
นี่ครับ
รอบนี้รอบนี้ไม่พลาดครับรอบนี้
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อือหือ อ่ะ
เอาครับไปต่อครับไปต่อไปต่อ ยังได้ไม่เยอะหรอกครับตอนนี้ เล่นทีละตัวสองตัว
ยังมีหรือเปล่า เพราะว่าชาวบ้านก็มาหาบ่อยเหมือนกัน
เทียบเลยครับหิน
ว้าวว้าว
หลอกตัวเองก็เป็นครับ
หลอกตัวเอง ว้าวว้าวว้าว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่โอ้โห
มาครับ สองสามตัว ตรงนั้นมีปลาไหม
เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กก็ไม่เว้นครับ เพราะมันไม่ค่อยมี
มันอย่างนี้แหละครับปลาในห้วย
ปลาลำพวกก็แบบนี้แหละเล็กๆแต่เนื้อแน่น อุดมไปด้วยโปรตีน
ว่าว่าไอ้ดอกกระเจี๊ยบบ้างเลย
ตา หลอดโบละ
ระเบียบทยา
อ๋อ อืม อืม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  ไปกันต่อไปกันต่อ มันเริ่มสนุกแล้วสิ อ่าอ่ามาดูกัน <laughs> รอบที่แล้วได้สี่สี่ห้าตัวนะรอบนี้ได้กี่ตัวไม่รู้ถ้าไปดูกัน
อันนี้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับ
ว้าวว้าว
นี่นี่
ว้าว โอ้โห
แล้วก็ตัวสองตัวครับ
สองสองสามตัวป่ะ
แล้วก็ตัวสองตัวก็ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าเราก็หาไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆมันจะได้เพิ่มครับ
ไอ้ยา ไอ้ยา ฮะ สองตัวนะตอนนี้รอบนี้สองตัวนะฮะ โอเค มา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 
ครับได้เพิ่มมาอีกสองสามตัว นี่เลยครับ เพิ่มไปทีละตัวสองตัว ก็น่าจะพอได้กินอยู่
อ่า นี่ไงนี่ไง มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ดีกว่าไม่ได้เนาะ
เออ ดีกว่าไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวตัวสองตัว
ถ้าอยู่บ้านนะไม่ได้สักตัว
<laughs> ใช่
เผื่อๆต้องเสียตังค์ไปซื้ออีกวันนี้เราขยัน
คนขยัน
ฮ่าสดชื่นบรรยากาศ มาดูกันมาดูกัน นั่นนั่น
สองตัว
ได้แล้วจะสามตัวโอเค
สามตัว ครับสองสามตัว ก็อาหารตามธรรมชาติหากินตามวิถีของเรานะ
มาดูมาดู ว้าว รอบนี้ลงสวยนะ ก็หวังว่า
ได้อยู่นะตัวนี้
มันจะฟูฟูว้าวว้าวเพื่อนมาดูครับดูเพื่อน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหนี่
ว้าว
ใหญ่สุดของวันนี้นะ
<laughs> มามามา มาขึ้นมาข้างบนก่อน
นี่ครับ
ไม่เสียดู
ใหญ่สุดแล้ววันนี้
ใหญ่สุดแล้วนะ
เอาครับ อันนี้ดูที่ปลาอะไร
งามไหนดูอะไร งามไหนดูอะไร ปลาอะไรเอ่ยเพื่อน
ตัวมันจะยาวมันตัวเหมือนไอ้ปลาข้างลายนะ
อะไรเราปิ อ๋อ อะไรนะปลา ข้างในหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับคนละคนละอย่างกันแต่ตัวคล้ายๆกันไอ้แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันตัวมันจะยาวกว่าและใหญ่กว่า
ไม่ใช่ อ๋อ อือฮะ
ไม่เหมือนในตัวที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะ
โอเคเพื่อน
แต่ลักษณะคือถ้ามองเผินๆนี่คือแบบคล้ายๆกันเลยตัวเดียวกันเลย
อืม
แต่ดูลายลายจุดมัน อันนี้ลายจุดมันจะเป็นจุดๆแต่ตัวนั้นมันลายมันจะยาวนะ
โอเค อ่า
แล้วบาวาจะที่ไหนโอ้ดอดูดอดูเนี่ยเผื่อด้วย
อ่ะหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
อ่ะ
นั่นไงนั่นไง
ได้นะ
นั่นไงเพื่อน
ตัวอยู่ มันจะอยู่เป็นช่วงของห้วยนะปลาเนี่ย
บางช่วงก็แบบ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แต่จุดนี้ก็ยังพอมีนะหลายตัวอยู่
จุดนี้
ก็ หว่านลงไปสองสามทีก็ได้ทุกทีนะ
อืม
แต่ได้ตัวสองตัวตัวสองตัวเงี้ยแหละ โอเคครับตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะแต่เล็กกว่าตัวเมื่อกี้
อืม เล็กกว่าเยอะ
ครับ ตัวเล็กครับ
โอเค นี่ก็
แล้วเหรอ ครับมาที่นี่หรอ
หมอจะเนี่ยเราจะตุ่มมา
อ๋อ
Go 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 go.
ดูสิโต
เดี๋ยวดิโพ บักกว่า ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะสองตัว ที่มัน ต้อนแห่ลงไปยาก
สองสามตัว
โอเคสามตัว
ไป
อ๋อมีผักกูด เก็บผักกูดไปด้วย ครับกูด ครับ
นี่นี่นี่ ของป่าของป่าของธรรมชาติ
ลายมันจะยาวกัน เอออะไรก็ไม่รู้ ข้างลายลายก็เรียกปลาข้างลายนะ เอาเป็นว่าปลาไม่มีพิษก็กินได้หมดครับ
ถูกต้องถูกต้อง
บางทีปลาปักเป้าเขายังกินกันเลย ปลากุด เจอปลากุดก็เด็ดไปเรื่อยครับ ทอดแหวเลยเจอผักก็เด็ด ได้นะครับว่ามันดิ้นอยู่ เอาละครับ เอาครับ เอาละฮะ ขาจั่วเลยตอนนั้น นี่นะครับ เอา
ไป ได้อยู่ได้อยู่
เอานะครับอีกตัวสองตัว เอานะเดี๋ยวมาลุ้นจุดนี้กันเลยครับ เกี่ยวแล้ว
เขียว
ปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวดู
โอเค
ไม่รู้หลุดไปหรือยังเนี่ย
อ่ะ
เมื่อกี้โดนมืออยู่นะ เอาครับ
ว้าวว้าวอ้าวเนี่ยมันเตะ
ไฟมูด
ไปหมด
ไฟมูดครับ
อันนี้มันหลงทางมา
โอเคโอเค
ไม่ค่อยเจอนานแล้วนะเออ ปกติมันจะอยู่ใน ห้วยใหญ่ๆอ่ะ
ถ้า ทางห้วยแม่ละเมานี่
เออ
มีเยอะครับ
ห้วยละเมานี่เยอะมาก
แต่ในห้วยยะอู่เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันจะมีไม่เยอะ
เขาไม่ค่อยชอบอยู่ แนวธรรมชาติแบบนี้
ไม่ใช่ ห้วยมันเล็ก
อืมห้วยมันเล็ก เก็บต่อครับเก็บต่อ
เมื่อกี้โดนมือเมื่อกี้ตกใจนึกว่าตัวอะไร
ประมาณนี้
ไฟมูด อย่าไปปล่อยนะ <laughs> มีตัวเดียวนะ
มีตัวเดียวแล้วเนี่ย ถ้าหลุดมาได้จบเลย <laughs> ว้าวว้าว โอเค แต่มันก็ได้อยู่ อืม
เดี๋ยวจะลงตรงนี้อีกทีครับ
เอามาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แต่ไม่รู้กี่ตัวนะ แต่รู้ว่าได้แน่นอน ไงครับ
ว้าวได้แน่นอน
ไงครับหลายตัวอยู่นะโอ๊ะหลุด
สองสามตัว ไม่ทันแล้ว เงาวิบวับวิบวับเลย แล้วก็มีอะไรของไม่ใหญ่ อ๋อ
ต่อนะ
ผักกูดผักกูด
อืม ทอดแหไปด้วยเด็ดผักกูดก็เด็ด ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับหลายตัวอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไง นี่นี่นี่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่ครับหมานหมาน
อ้าว
โอ้
นี่
นี่ได้ตัวสองตัวนะเห็นอยู่
หลายตัวหลายตัว
โอ้ยหลายตัวอยู่นะ
ตัวหลายตัว
นึกว่าได้ตัวสองตัว
อ้ยอ้ยอ้ย โอเค ตักได้
นี่ครับ สองตัว
อือหือบาย
นี่ นี่
ดูได้อยู่ แค่สองตัว <laughs> วันนี้ <laughs> ญาติผมเป็นพระเอกนะ ปกติจะถ่ายเองพูดเอง วันนี้ผมก็ได้รับโอกาส <coughs> มาเป็นมือกล้องจำเป็นให้กับเขา
ตรงนี้ต้อง
ว้าว <laughs> ว้าว ว้าว บ้าดูบ้า
นี่ครับ
โอ้
โอ้โห มองลงไปแทบไม่เห็นตัวปลาเลยอ่านไหลงไปนี่ก็มีปลาอยู่นะ
ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> ตำนา ได้อยู่ได้อยู่ อายาอายา ได้ได้
เดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้กันนะ ตรงนี้น่าลุ้น คิดว่าน่าจะมีปลาอยู่นะ เดี๋ยวลองปาดลงไป แน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอนรอบนี้แน่นอนครับ ว้าวว้าว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับรอบนี้ โอ้โห
ดูเอาครับ
ชัวร์ครับรอบนี้ชัวร์ครับผม ชัวร์ เราผมนอนเลย
นี่ครับหลายตัวอยู่นะ หลายตัวอยู่นะครับเนี่ย
เฮ้ ดิ้นไปดิ้นมาดิหลายตัวอยู่ โอเค พอรับได้พอรับได้
กับเยี่ยมเลยแหละครับทีนี้ ถ้าหวานแล้วได้อย่างงี้ทุกทีก็น่าจะได้ เยอะเลยล่ะ
<laughs>
มาลุ้นกันนะครับคิดว่าได้แน่นอน เพราะรู้สึกว่ามันดิ้นอยู่ เอาละครับ
ว้าว
นี่ครับ
รอบนี้รอบนี้ไม่พลาดครับรอบนี้
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับ
นี่ไงนี่ไงเพื่อนๆรอบนี้เยอะสุดแล้ว โอเค
ครับ เยี่ยมครับ
อือหือ
หมานเลยครับ หมานเลย ทีของทีนี้
โอ้โห โอ้โห อืม ได้เยอะอยู่นะรอบเนี้ย มาอีกสักรอบ สองรอบ ยังได้อยู่ โอเค
น่าน่าน่าจะยังมีอยู่
น่าจะมีอยู่นะน่าจะมีอยู่ โอเคโอเค เก็บอีกแล้วครับ เรามาลุ้นกันต่อ
เดี๋ยวจะลองในตรงเมื่อกี้ทีนะตรงที่ได้เยอะเมื่อกี้ครับ ที่แหเปิด โอเคครับทุกคนตอนนี้ได้เวลาที่กลับบ้านแล้วครับเพราะว่าเรามากันก็ไกลแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ก็พอได้อยู่ครับได้พอได้กินอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูแป๊บ เห็นไหม มีผักกูดอยู่ด้วย นะครับปลาอยู่ข้างในนะครับปลาอยู่ข้างล่าง โอเคครับยังไงก็ต้อง เอ่อบอกทุกคนนะครับใครที่เข้ามาดูช่องผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไงก็เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ